เพื่อนรักแย่งสามีแต่สิ่งที่รออยู่หลังความรักคือบทเรียนราคาแพงที่พวกเขาทั้งสองต้องจ่าย สายลมเย็นพัดผ่านเข้ามาในห้อง ปะทะใบหน้าของเธอเบาๆกลิ่นหอมของดอกมะลิจากสวนหน้าบ้านลอยมาตามลม แต่ความหอมนั้นไม่ได้ช่วยให้ใจเธอสงบลงเลย ความรู้สึกบางอย่างมันแปลกไป ราวกับมีก้อนน้ำแข็งเล็กๆเกาะอยู่ที่กลางอก เสียงกริ่งประตูบ้านดังขึ้น เป็นเสียงที่เธอคุ้นเคยดี เพื่อนรักของเธอนั่นเอง แกมาได้ยังไง เธอถามด้วยน้ำเสียงที่ยังคงมีความสงสัย ฉันมีเรื่องจะคุยด้วย เพื่อนรักตอบเสียงเรียบ แววตาของเพื่อนรักดูไม่เหมือนเดิม มีบางสิ่งซ่อนอยู่ข้างในนั้น บางสิ่งที่ทำให้เธอรู้สึกไม่สบายใจ เธอเชิญเพื่อนเข้ามาในบ้าน บรรยากาศในห้องนั่งเล่นดูอึดอัดไปหมด สามีของเธอยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น ไม่พูดไม่จา สายตาของเขามองต่ำไปที่พื้น เหมือนคนที่มีความผิดติดตัว มีอะไร เธอถามอีกครั้ง เสียงของเธอสั่นเล็กน้อย เพื่อนรักก้มหน้าลง เธอมองเห็นเงาของเพื่อนรักบนพื้น เงาที่ดูราวกับกำลังจะคุกเข่า แต่เธอยังไม่เข้าใจ ยังไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วเพื่อนรักก็เงยหน้าขึ้นมา น้ำตาของเพื่อนรักไหลเป็นทาง ฉันขอโทษ คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่าลงกลางใจ เธอมองไปที่สามี เขายังคงยืนนิ่ง ใบหน้าของเขาซีดเผือด และในวินาทีนั้น โลกของเธอก็หยุดหมุน ทุกอย่างเงียบลงไปหมด มีเพียงเสียงหัวใจของเธอที่เต้นระรัว หมายความว่ายังไง เสียงของเธอแผ่วเบา ราวกับไม่อยากได้ยินความจริง เพื่อนรักพยายามจะพูด แต่ก็มีเพียงเสียงสะอื้น เธอมองไปที่เพื่อนรัก แล้วก็มองไปที่สามี ความรู้สึกปวดร้าวแล่นเข้าสู่หัวใจ เธอไม่รู้ว่าควรจะทำอย่างไร จะตะโกนจะร้องไห้ หรือจะยืนนิ่งอยู่อย่างนั้น ตอนนี้เธอแค่รู้สึกว่าตัวเองกำลังจะล้มลง แต่เธอก็ยังคงยืนอยู่ได้ ยืนอยู่ด้วยความรู้สึกที่ว่างเปล่า ความรู้สึกว่างเปล่านั้นอยู่เพียงชั่วครู่ แล้วมันก็ถูกแทนที่ด้วยความเย็นชา เธอค่อยๆหายใจเข้าลึกๆ ลมหายใจที่เย็นเฉียบ เธอค่อยๆมองไปที่สามี แล้วเลื่อนสายตาไปที่เพื่อนรัก แววตาของเธอเปลี่ยนไป จากความเศร้ากลายเป็นความแข็งกระด้าง แกกำลังขอโทษเรื่องอะไร เธอถามเสียงเรียบ น้ำเสียงนั้นไม่มีความสั่นเครืออีกแล้ว มีแต่ความเฉียบขาด เพื่อนรักสะดุ้ง แล้วก็ก้มหน้าลงอีกครั้ง สามีของเธอเงยหน้าขึ้นมามอง แววตาของเขามีแต่ความหวาดกลัว เรื่องที่ฉันแอบคบกับสามีของแก เพื่อนรักพูดเสียงเบา แล้วทำไมแกถึงได้ทำอย่างนั้น เธอถามต่อ คำถามนั้นไม่ใช่คำถาม แต่คือการคาดคั้น เพื่อนรักเงียบไป สามีของเธอมองเธอด้วยสายตาที่อ้อนวอน ออกไปจากบ้านฉันซะ เธอพูดกับเพื่อนรัก คำพูดนั้นหนักแน่น ราวกับสั่งให้คนตายฟื้นขึ้นมา เพื่อนรักเงยหน้าขึ้นมามองเธอ ใบหน้าเปื้อนน้ำตา ฉันขอโทษนะ ออกไป เธอตะคอกเสียงดัง เสียงนั้นดังก้องไปทั่วทั้งห้อง สามีของเธอสะดุ้งสุดตัว เพื่อนรักรีบวิ่งออกไปจากบ้านทันที เธอหันกลับมามองสามี เขาตัวสั่นเทา ทีนี้ก็เหลือแค่เราสองคน เธอยิ้มที่มุมปาก เป็นรอยยิ้มที่ไม่ได้มาจากความสุข แต่มันคือรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยแผนการ เธอก้าวเท้าเข้ามาใกล้สามีช้าๆ แต่ทุกย่างก้าวกลับเต็มไปด้วยพลังงานอันน่ากลัว สามีของเธอถอยหลังไปหนึ่งก้าว ร่างกายของเขาแข็งทื่อด้วยความกลัว เธอจะทำอะไร เขาถามเสียงสั่น ฉันจะไม่ทำอะไรคุณหรอก เธอตอบด้วยรอยยิ้ม รอยยิ้มนั้นเย็นเยือก และทำให้สามีของเธอรู้สึกหนาวไปถึงกระดูก เธอเดินไปหยิบแก้วน้ำจากโต๊ะ แล้วดื่มน้ำอย่างช้าๆ ทุกการเคลื่อนไหวดูสงบนิ่ง แต่แฝงไว้ด้วยความตั้งใจ คุณรู้ไหมว่าสิ่งที่เจ็บปวดที่สุดไม่ใช่การถูกหักหลัง เธอวางแก้วน้ำลงเบาๆ แต่มันคือการถูกหักหลังโดยคนที่ไว้ใจที่สุด เธอพูดต่อ สามีของเธอมองเธอด้วยสายตาที่สับสน แล้วเพื่อนของคุณล่ะ เขาถามอย่างระมัดระวัง ฉันจะจัดการกับมันเอง เธอยิ้มอีกครั้ง ครั้งนี้เป็นรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความแค้น แต่คุณต้องช่วยฉัน เธอพูด ช่วยอะไร สามีของเธอถาม เขาไม่รู้ว่าควรจะดีใจ หรือควรจะกลัว ช่วยทำให้เพื่อนรักของฉัน เธอเว้นจังหวะ ต้องคุกเข่าลงต่อหน้าฉัน เธอพูดด้วยน้ำเสียงที่เด็ดเดี่ยว สามีของเธอตัวสั่นสะท้าน ไม่เคยเห็นมุมนี้ของเธอมาก่อน เธอจ้องมองเข้าไปในดวงตาของเขา คุณมีบัญชีธนาคารของเพื่อนใช่ไหม คำถามนั้นทำให้สามีของเธอตกใจ เขาไม่คิดว่าเธอจะรู้เรื่องนี้ รู้ได้ยังไง เขาถามอย่างโง่เขลา ฉันรู้อะไรหลายอย่างที่คุณไม่เคยคิดว่าฉันจะรู้ เธอยิ้มเย้ยหยัน คุณไปเอาบัญชีนั้นมา เธอสั่งเสียงแข็ง จะเอาไปทำอะไร สามีของเธอถาม โอนเงินทั้งหมดในบัญชีของเพื่อนไปเข้าบัญชีของบริษัทเรา เธอตอบ สามีของเธออ้าปากค้าง มันไม่ใช่แค่เรื่องเงิน เธอยิ้มเย็น มันคือเรื่องความไว้ใจ เงินทั้งหมดนั่น คือบทเรียนแรก สามีของเธอตัวสั่นมากขึ้นไปอีก ถ้าเพื่อนรู้ เพื่อนก็จะคิดว่าคุณเป็นคนทำ เธอพูดแทรกทันที แต่ผมไม่ได้ตั้งใจจ้ะ เขาพยายามจะอธิบาย คุณไม่มีสิทธิ์จะเลือกอีกแล้ว เธอพูดเสียงเฉียบขาด เธอมองไปที่สามีด้วยสายตาที่ไร้ความปราณี คุณต้องเลือกแล้ว ระหว่างอนาคตที่เหลือของชีวิตคุณ กับอนาคตของเพื่อนรักของคุณ สามีของเธอหน้าซีดเผือด เขาทำอะไรไม่ถูก เธอรู้ดีว่าเขาจะเลือกอะไร และเธอก็พร้อมที่จะใช้มัน เขามองโทรศัพท์ในมือ และมองไปที่ใบหน้าของภรรยา ความกลัวที่มีต่อเธอ มันมากกว่าความรักที่มีต่อเพื่อนรักหลายเท่านัก มือของเขาสั่น แต่เขาก็พิมพ์รหัสผ่านลงไป เขาทำตามคำสั่งของเธอ โอนเงินทั้งหมดในบัญชีของเพื่อนรัก เงินหลายสิบล้านบาท หายไปจากบัญชีของเพื่อนรักในพริบตา ภรรยายิ้มอย่างพอใจ ดีมาก เธอพูดเสียงเบาๆ แล้วก็เดินจากไป ปล่อยให้สามีของเธอ ยืนอยู่กับความรู้สึกผิดเพียงลำพัง ขณะเดียวกัน เพื่อนรักของเธอวิ่งหนีออกมาจากบ้านด้วยความสับสน เธอไปนั่งลงที่ร้านกาแฟใกล้ๆ เพื่อตั้งสติ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา ส่งข้อความไปหาเขา เกิดอะไรขึ้น ช่วยบอกฉันที แต่ข้อความนั้นไม่มีการตอบกลับ เธอรู้สึกใจหาย แต่เธอก็ยังคงมีความหวัง หวังว่าทุกอย่างจะเป็นเพียงแค่ฝันร้าย เธอเปิดแอปพลิเคชันธนาคารบนโทรศัพท์ เพื่อจะโอนเงินไปจ่ายค่าเช่าบ้าน แต่แล้วเธอก็ต้องตกใจ ยอดเงินในบัญชีเป็น0 บาท เธอขยี้ตาหลายครั้ง แล้วดูใหม่อีกครั้ง แต่ตัวเลขก็ยังคงเหมือนเดิม ยอดเงินทั้งหมดหายไป หัวใจของเธอเต้นระรัว ราวกับจะหลุดออกมาจากอก เธอไม่เข้าใจ มันเกิดขึ้นได้ยังไง และในวินาทีนั้นเอง เสียงโทรศัพท์ของเธอก็ดังขึ้น เป็นเบอร์ของภรรยาเพื่อนรัก เธอไม่กล้ารับสาย แต่เธอก็ต้องรับ เพราะเสียงเรียกไม่หยุด ฮัลโหล เสียงของเธอสั่นจนแทบจะไม่ได้ยิน ฉันเอง ภรรยาตอบด้วยน้ำเสียงที่เย็นชา แกทำอะไรกับเงินฉัน เพื่อนรักถามเสียงดัง ฉันไม่ได้ทำอะไร ภรรยาตอบเสียงเรียบ สามีของฉันต่างหากที่ทำ เธอพูดต่อ เพื่อนรักตัวสั่น เธอรู้สึกเหมือนกำลังจะล้มลง ทำไมเขาถึงทำแบบนั้น เพื่อนรักถาม เพราะฉันสั่ง ภรรยาตอบด้วยความภาคภูมิใจ แกไม่มีสิทธิ์ที่จะ แกไม่มีสิทธิ์อะไรทั้งนั้น ภรรยาพูดแทรกขึ้นมาทันที เงินทั้งหมดนั่น คือค่าความไว้ใจที่แกทำลายไป แล้วก็เป็นค่าบทเรียนราคาแพง เพื่อนรักร้องไห้ เสียงร้องไห้ของเธอดังออกมาอย่างน่าเวทนา แกต้องการอะไร เพื่อนรักถาม ฉันต้องการให้แกคุกเข่า ภรรยาตอบด้วยรอยยิ้ม คุกเข่าต่อหน้าฉัน ขอโทษฉัน ขอโทษสามีของฉัน แล้วฉันจะคืนเงินทั้งหมดให้ ขอโทษสามีของฉัน แล้วฉันจะคืนเงินทั้งหมดให้ เพื่อนรักเงียบไป เธอไม่คิดว่าเรื่องมันจะเลวร้ายขนาดนี้ ฉันให้เวลาแกคิด ภรรยาพูดต่อ แต่ไม่ต้องนานนัก เพราะความอดทนของฉันมีจำกัด ภรรยาพูดจบก็วางสายไป ทิ้งให้เพื่อนรักอยู่กับความรู้สึกที่สับสน เธอไม่เหลืออะไรเลย เงินก็ไม่มีงานก็ไม่มี เธอพยายามจะติดต่อสามีของเพื่อนรัก แต่เขาก็ไม่รับสาย เพื่อนรักของเธอรู้สึกเหมือนกำลังจะตาย ความรู้สึกผิดและความอับอายมันถาโถมเข้ามา เธอเดินไปที่หน้าบ้านของภรรยา ยืนอยู่ตรงนั้นด้วยความรู้สึกที่เจ็บปวด เธอเงยหน้าขึ้นมองบ้านที่คุ้นเคย บ้านที่เคยเป็นที่พักใจของเธอ แต่วันนี้มันกลับดูน่ากลัว ราวกับมีปีศาจร้ายซ่อนอยู่ข้างใน เธอค่อยๆเดินเข้าไป ก้าวแต่ละก้าวมันช่างหนักอึ้งเหลือเกิน เธอมายืนอยู่หน้าประตู แล้วกดกริ่ง เสียงกริ่งดังขึ้นอีกครั้ง เป็นเสียงที่ทำให้เธอรู้สึกราวกับกำลังจะเข้าสู่ขุมนรก ประตูค่อยๆเปิดออก ภรรยายืนอยู่ตรงหน้า เธอยืนนิ่ง มองเพื่อนรักตั้งแต่หัวจรดเท้า สายตานั้นเย็นชาและไร้ซึ่งความเมตตา เพื่อนรักมองไปที่เธอ แล้วก้มหน้าลง ฉันมาแล้ว เสียงของเธอแผ่วเบา แทบจะไม่ได้ยิน เข้ามาสิ ภรรยาพูดด้วยน้ำเสียงที่เด็ดขาด เพื่อนรักเดินเข้าไปในบ้าน บรรยากาศภายในเงียบสงบ แต่ความรู้สึกอึดอัดก็ยังคงอยู่ เธอเดินตามภรรยาไปที่ห้องนั่งเล่น ภรรยาชี้ไปที่พื้น คุกเข่า คำสั่งนั้นสั้นๆ แต่ทรงพลัง เพื่อนรักเงยหน้าขึ้นมามองเธอ ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยหยาดน้ำตา ฉันขอโทษ เธอพูด ฉันบอกให้คุกเข่า ภรรยาพูดเสียงดังขึ้น เพื่อนรักน้ำตาไหลพราก เข่าของเธอสั่นเทา แต่เธอก็ค่อยๆคุกเข่าลง อย่างช้าๆ บนพื้นกระเบื้องเย็นๆ ความรู้สึกผิดถาโถมเข้ามาในใจ เธอก้มหน้าลง มองดูเงาของตัวเองบนพื้น เงาที่ดูไร้ค่าและน่าสงสาร ภรรยาเดินเข้ามาใกล้ แล้วยืนอยู่ตรงหน้าเธอ แกทำลายความไว้ใจของฉัน ทำลายมิตรภาพของเรา แล้วก็พยายามจะทำลายครอบครัวของฉัน ภรรยาพูดด้วยน้ำเสียงที่เกรี้ยวกราด เพื่อนรักร้องให้หนักขึ้น ฉันขอโทษ เธอพูดเสียงสั่น คำขอโทษของแก ภรรยาเว้นจังหวะ ไม่มีค่าอีกแล้ว เธอพูดด้วยความเด็ดเดี่ยว เพื่อนรักเงยหน้าขึ้นมามองเธอ ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ภรรยาจ้องมองเข้าไปในดวงตาของเพื่อนรัก แล้วยิ้ม เป็นรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความสะใจ จำไว้ บทเรียนนี้ แกจะต้องจดจำไปตลอดชีวิต แล้วภรรยาก็เดินกลับไปที่โซฟา นั่งลงอย่างสงบ เธอยกขาขึ้นไขว้กัน มองดูเพื่อนรักที่คุกเข่าอยู่บนพื้น ราวกับเธอคือกษัตริย์ ที่กำลังมองดูทาสของตน ลุกขึ้นซะ ภรรยาพูด น้ำเสียงของเธอกลับมานิ่งสงบอีกครั้ง แต่เป็นความสงบที่น่ากลัวกว่าความโกรธ เพื่อนรักค่อยๆลุกขึ้นยืน ร่างกายของเธอยังคงสั่นเทา ทีนี้ก็ถึงตาแกแล้ว ภรรยาพูด ตาของฉัน เพื่อนรักทวนคำอย่างสับสน ใช่ ตาของแกที่จะเรียนรู้บทเรียน ภรรยายิ้มเย็น แล้วก็หันไปมองสามีที่ยืนนิ่งอยู่หน้าห้อง คุณ เธอยกมือเรียกสามี เขาก้าวเข้ามาหาอย่างช้าๆ ใบหน้าของเขายังคงซีดเผือด คุณต้องทำอีกครั้ง เธอสั่ง เพื่อนรักมองไปที่สามี ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความหวาดหวั่น สามีของเธอเงียบ แต่เขาก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา แล้วโอนเงินทั้งหมดคืนให้ เงินหลายสิบล้านบาทกลับมาอยู่ในบัญชีของเพื่อนรักอีกครั้ง แต่ความรู้สึกในใจของเธอนั้น มันไม่สามารถกลับมาเหมือนเดิมได้ เอาล่ะ ภรรยาพูด บทเรียนแรกจบแล้ว แต่บทเรียนต่อไปกำลังจะเริ่มขึ้น เธอยิ้มให้กับเพื่อนรัก รอยยิ้มที่ช่างดูน่าสะพรึงกลัว เรื่องราวที่เราสามคนสร้างขึ้นมา มันยังไม่จบลงง่ายๆหรอก เพื่อนรักก้มหน้าลง ความรู้สึกผิดและความอับอายมันถาโถมเข้ามา เธออยากจะหนีไปให้ไกลที่สุด แต่เธอก็รู้ว่าหนีไปไหนไม่ได้แล้ว เพราะเธอกำลังตกอยู่ในเกมของภรรยา เกมที่ไม่มีทางชนะ บทเรียนต่อไป ภรรยาพูดเสียงเบา คือการสูญเสียทุกอย่าง ไม่ใช่แค่เงิน เธอลุกขึ้นเดินไปที่โต๊ะ แล้วหยิบซองเอกสารขึ้นมา ยื่นให้เพื่อนรัก เซ็นมันซะ เพื่อนรักมองไปที่ซองเอกสาร ข้างในนั้นคือเอกสารการลาออก เอกสารการลาออกจากบริษัท ที่เธอทำงานมาทั้งชีวิต เธอเงยหน้าขึ้นมองภรรยา แกจะทำแบบนี้กับฉันไม่ได้นะ ฉันทำได้ ภรรยายิ้ม แกทำลายความสุขของฉัน ฉันก็จะทำลายอนาคตของแก เพื่อนรักร้องไห้อีกครั้ง แต่ครั้งนี้เธอไม่มีแรงจะเถียง เธอรู้ดีว่าเธอไม่มีทางเลือก เซ็นเอกสารแล้วโยนมันลงบนโต๊ะ ดีมาก ภรรยาพูด ทีนี้ก็ออกไปจากบ้านฉันซะ เพื่อนรักเงยหน้าขึ้นมองเธอ แต่ ออกไป ภรรยาตะคอกเสียงดัง เสียงนั้นทำให้เพื่อนรักสะดุ้ง เธอลุกขึ้นยืน แล้วค่อยๆเดินออกไป เธอเดินออกไปจากบ้านของเพื่อนรัก ด้วยความรู้สึกที่ว่างเปล่า เหมือนกับในครั้งแรก แต่ครั้งนี้มันหนักหนากว่ามาก เธอไม่เหลืออะไรเลย ไม่มีงานไม่มีเงินไม่มีเพื่อน ส่วนสามีของเธอยืนนิ่ง มองดูเพื่อนรักเดินออกไป เขามองไปที่ภรรยา ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความกลัว ภรรยาเดินเข้าไปหาเขา แล้วโอบแขนรอบตัวเขา ตอนนี้ก็เหลือแค่เราสองคนแล้วนะ เธอยิ้ม แต่รอยยิ้มนั้น กลับทำให้เขารู้สึกหนาวไปถึงกระดูก เพราะเขารู้ดีว่าบทเรียนของเขา ยังไม่จบลง เธอดึงตัวสามีเข้าไปในห้องทำงาน และปิดประตูลงอย่างเงียบๆ ทิ้งให้เพื่อนรักยืนอยู่หน้าบ้าน ท่ามกลางสายฝนที่เริ่มโปรยปราย เธอไม่มีที่ไป ไม่มีใครให้พึ่งพิง เธอเดินไปตามถนนที่เปียกชื้น น้ำตาของเธอไหลปะปนไปกับสายฝน ฉันขอโทษ เธอพึมพำกับตัวเอง แต่คำขอโทษนั้น มันสายเกินไปแล้ว ส่วนในห้องทำงาน ภรรยากำลังนั่งอยู่บนโต๊ะทำงาน เธอมองดูสามีที่ยืนอยู่ตรงหน้า เขาตัวสั่นเทา บทเรียนของแกยังไม่จบ ภรรยาพูดเสียงเบา บทเรียนของฉัน สามีทวนคำอย่างสับสน ใช่ บทเรียนที่ทำให้แกต้องจดจำไปตลอดชีวิต เธอยิ้ม แล้วหยิบซองเอกสารอีกซองขึ้นมา ยื่นให้สามี เซ็นมันซะ สามีมองไปที่ซองเอกสาร ข้างในนั้นคือเอกสารการหย่าร้าง เขาเงยหน้าขึ้นมองเธอ เธอจะหย่ากับฉันเหรอ ใช่ ภรรยาตอบ แต่ฉันรักเธอ สามีพูดเสียงสั่น ฉันไม่เชื่อ ภรรยายิ้มเย็น คนรักกันเขาไม่ทำแบบนี้ แล้วคนรักกันก็ไม่หักหลังกัน สามีน้ำตาไหล เขารู้ดีว่าเธอพูดถูก แต่ฉันทำได้ ภรรยาพูดต่อ ฉันทำได้ทุกอย่างเพื่อความสุขของฉัน และความสุขของฉัน ไม่ใช่การอยู่กับคนที่หักหลังฉัน เธอยิ้มเย้อหยัน สามีของเธอร้องไห้ แต่เขาก็เซ็นเอกสารการหย่าร้าง เมื่อเซ็นเสร็จ ภรรยาก็ลุกขึ้นยืน ทีนี้ก็ถึงตาแกแล้ว ออกไปจากบ้านของฉันซะ สามีของเธอไม่พูดอะไร เขาลุกขึ้นยืนแล้วเดินออกจากห้องทำงาน เขาเดินออกไปจากบ้าน ท่ามกลางสายฝนที่ยังคงโปรยปราย ภรรยาเดินตามเขาไปที่หน้าประตู แล้วยืนมองเขาเดินจากไป เธอปิดประตูลงอย่างช้าๆ แล้วกลับเข้าไปในบ้าน เธอเดินไปที่ห้องนั่งเล่น แล้วนั่งลงบนโซฟา มองไปที่รูปถ่ายงานแต่งงานของเธอ รูปถ่ายที่เต็มไปด้วยความสุข แต่วันนี้ความสุขนั้น มันหายไปแล้ว ภรรยาหยิบรูปถ่ายขึ้นมา แล้วมองดูมันด้วยแววตาที่ว่างเปล่า แกคงคิดว่าแกทำถูกแล้วสินะ เธอยิ้ม แต่รอยยิ้มนั้น มันคือรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด ความเงียบเข้าปกคลุมบ้านหลังใหญ่ เสียงนาฬิกาแขวนผนังดังเป็นจังหวะช้าๆ ในบ้านที่เคยอบอุ่น วันนี้กลับเต็มไปด้วยความว่างเปล่า ภรรยาวางรูปแต่งงานลงบนโต๊ะ เธอลูบไล้ไปบนใบหน้าของตัวเองในรูป รอยยิ้มในวันนั้นดูช่างห่างไกลเหลือเกิน เธอมองไปที่โทรศัพท์ แต่ก็ไม่มีข้อความหรือสายเรียกเข้าใดๆ ไม่มีใครเหลือแล้ว ไม่มีเพื่อนรักที่คอยปลอบใจ ไม่มีสามีที่คอยอยู่ข้างๆ สิ่งที่เธอได้มาจากการแก้แค้น มีเพียงความว่างเปล่าและความเหงาที่กัดกินหัวใจ เธอลุกขึ้นจากโซฟา เดินไปที่หน้าต่าง มองออกไปที่สวนหน้าบ้าน ดอกมะลิยังคงส่งกลิ่นหอม แต่กลิ่นหอมนั้นไม่ได้ทำให้เธอรู้สึกดีขึ้นเลย ความรู้สึกผิดเริ่มก่อตัวขึ้นในใจ เธอรู้ว่าสิ่งที่เธอทำลงไปมันรุนแรงเกินไป เธอทำลายทุกอย่าง แต่ในวินาทีนั้น เธอก็ตัดสินใจที่จะไม่สนใจมัน เธอจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ โดยที่ไม่มีใครอยู่ข้างๆ ส่วนเพื่อนรักของเธอยังคงเดินอยู่บนถนนที่เปียกปอน เธอไม่มีที่ไป เธอเดินไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงสะพานแห่งหนึ่ง เธอยืนนิ่งอยู่บนสะพาน มองดูแม่น้ำที่ไหลเชี่ยวอยู่เบื้องล่าง ความรู้สึกสิ้นหวังถาโถมเข้ามาในใจ เธอไม่มีใครอีกแล้ว ไม่มีงานไม่มีเงินไม่มีเพื่อนไม่มีคนที่รัก เธอก้มหน้าลง มองดูเงาของตัวเองในน้ำ เงาที่ดูไร้ค่า เธอยกขาขึ้น แต่ก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้น อย่าทำนะ เสียงนั้นเป็นเสียงของสามี เพื่อนรักหันไปมอง เขาเดินเข้ามาหาเธอด้วยใบหน้าที่เศร้าสร้อย เสื้อผ้าของเขาเปียกชื้นไปหมด ทำไมแกถึงมาอยู่ที่นี่ เพื่อนรักถามเสียงสั่น ฉันก็เหมือนแกนั่นแหละ สามีตอบ ฉันไม่มีที่ไป เพื่อนรักร้องไห้ เขาวิ่งเข้าไปหาเธอ แล้วกอดเธอไว้แน่น ฉันขอโทษ ฉันก็ขอโทษ พวกเขาต่างคนต่างขอโทษสำหรับความผิดที่ตัวเองก่อไว้ แต่คำขอโทษนั้น มันสายเกินไปแล้ว ส่วนภรรยา เธอยังคงอยู่ในบ้านหลังใหญ่ แต่เธอก็ไม่ได้อยู่คนเดียวอีกต่อไป เธอยังคงอยู่กับความทรงจำเก่าๆ ความทรงจำที่เธอทำลายมันไปแล้ว เธอเข้าใจแล้วว่า การแก้แค้นไม่ได้ทำให้เธอมีความสุขขึ้นเลย มันทำให้เธอเจ็บปวดมากกว่าเดิม เรื่องราวของพวกเขาสามคน ได้จบลงแล้ว แต่บทเรียนที่พวกเขาได้รับ จะอยู่กับพวกเขาไปตลอดชีวิต ความเงียบเข้าปกคลุมบ้านหลังใหญ่ เสียงนาฬิกาแขวนผนังดังเป็นจังหวะช้าๆ ในบ้านที่เคยอบอุ่น วันนี้กลับเต็มไปด้วยความว่างเปล่า ภรรยาวางรูปแต่งงานลงบนโต๊ะ เธอลูบไล้ไปบนใบหน้าของตัวเองในรูป รอยยิ้มในวันนั้นดูช่างห่างไกลเหลือเกิน เธอมองไปที่โทรศัพท์ แต่ก็ไม่มีข้อความหรือสายเรียกเข้าใดๆ ไม่มีใครเหลือแล้ว ไม่มีเพื่อนรักที่คอยปลอบใจ ไม่มีสามีที่คอยอยู่ข้างๆ สิ่งที่เธอได้มาจากการแก้แค้น มีเพียงความว่างเปล่าและความเหงาที่กัดกินหัวใจ เธอลุกขึ้นจากโซฟา เดินไปที่หน้าต่าง มองออกไปที่สวนหน้าบ้าน ดอกมะลิยังคงส่งกลิ่นหอม แต่กลิ่นหอมนั้นไม่ได้ทำให้เธอรู้สึกดีขึ้นเลย ความรู้สึกผิดเริ่มก่อตัวขึ้นในใจ เธอรู้ว่าสิ่งที่เธอทำลงไปมันรุนแรงเกินไป เธอทำลายทุกอย่าง แต่ในวินาทีนั้น เธอก็ตัดสินใจที่จะไม่สนใจมัน เธอจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ โดยที่ไม่มีใครอยู่ข้างๆ ส่วนเพื่อนรักของเธอยังคงเดินอยู่บนถนนที่เปียกปอน เธอไม่มีที่ไป เธอเดินไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงสะพานแห่งหนึ่ง เธอยืนนิ่งอยู่บนสะพาน มองดูแม่น้ำที่ไหลเชี่ยวอยู่เบื้องล่าง ความรู้สึกสิ้นหวังถาโถมเข้ามาในใจ เธอไม่มีใครอีกแล้ว ไม่มีงานไม่มีเงินไม่มีเพื่อนไม่มีคนที่รัก เธอก้มหน้าลง มองดูเงาของตัวเองในน้ำ เงาที่ดูไร้ค่า เธอยกขาขึ้น แต่ก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้น อย่าทำนะ เสียงนั้นเป็นเสียงของสามี เพื่อนรักหันไปมอง เขาเดินเข้ามาหาเธอด้วยใบหน้าที่เศร้าสร้อย เสื้อผ้าของเขาเปียกชื้นไปหมด ทำไมแกถึงมาอยู่ที่นี่ เพื่อนรักถามเสียงสั่น ฉันก็เหมือนแกนั่นแหละ สามีตอบ ฉันไม่มีที่ไป เพื่อนรักร้องไห้ เขาวิ่งเข้าไปหาเธอ แล้วกอดเธอไว้แน่น ฉันขอโทษ ฉันก็ขอโทษ พวกเขาต่างคนต่างขอโทษสำหรับความผิดที่ตัวเองก่อไว้ แต่คำขอโทษนั้น มันสายเกินไปแล้ว5 ปีต่อมา บ้านหลังใหญ่ยังคงตั้งตระหง่านอยู่กลางสวนดอกมะลิ แต่ไม่มีใครอาศัยอยู่ภายในอีกต่อไปภรรยาตัดสินใจขายมัน และย้ายไปอยู่ที่คอนโดใจกลางเมืองเธอสร้างอาณาจักรธุรกิจของตัวเองขึ้นมาใหม่ด้วยความแข็งแกร่งและเด็ดเดี่ยวทุกคนในวงการต่างยอมรับในความสามารถของเธอ แต่ในสายตาของคนเหล่านั้น เธอดูราวกับหุ่นยนต์ที่ไม่มีหัวใจไม่เคยยิ้มไม่เคยหัวเราะและไม่เคยมีความรักทุกค่ำคืนเธอนั่งอยู่คนเดียวในห้องทำงานมองออกไปที่แสงไฟยามค่ำคืนของเมืองใหญ่ความสำเร็จที่ได้มาอย่างมหาศาลไม่ได้เติมเต็มความว่างเปล่าในใจเธอได้เลย เธอได้แก้แค้นคนที่ทำร้ายเธอได้สำเร็จแต่เธอก็ต้องแลกมาด้วยความสุขที่แท้จริงของตัวเองส่วนสามีและเพื่อนรักของเธอพวกเขาเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกันด้วยความยากลำบากเงินทองที่เคยมีหายไปจนหมดสิ้นงานที่เคยทำก็ไม่มีใครรับเข้าทำงานอีกต่อไปพวกเขาเช่าห้องเล็กๆอยู่ด้วยกันในมุมหนึ่งของเมืองทั้งคู่ทำงานหาเช้ากินค่ำเพื่อประคองชีวิตให้รอดไปวันๆความรักที่เริ่มต้นด้วยการทรยศหักหลังกลายเป็นความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความรู้สึกผิดทุกครั้งที่มองหน้ากันพวกเขาจะเห็นเงาของความผิดในสายตาของอีกฝ่ายพวกเขาได้อยู่ด้วยกันแต่ความสุขที่แท้จริงไม่เคยเกิดขึ้นเลยแม้แต่วินาทีเดียวชีวิตของพวกเขาเป็นเหมือนบทลงโทษที่ต้องชดใช้ในสิ่งที่ทำลงไปในที่สุดเรื่องราวของพวกเขาทั้ง3คนก็เดินทางมาถึงบทสรุปภรรยาได้รับชัยชนะจากการแก้แค้นแต่ต้องแลกมาด้วยหัวใจที่แห้งเหี่ยวสามีและเพื่อนรักได้รับบทเรียนราคาแพงจากการทรยศหักหลังและต้องใช้ชีวิตที่เหลืออยู่กับความรู้สึกผิดที่กัดกินจิตใจการแก้แค้นอาจทำให้เราสะใจในตอนแรกแต่ในท้ายที่สุดแล้วมันก็ไม่ได้ช่วยให้เรามีความสุขขึ้นเลยเรื่องราวนี้เป็นเหมือนเครื่องเตือนใจว่าการให้อภัยอาจเป็นหนทางเดียวที่จะทำให้เราเดินต่อไปได้